เมืองสุรินทร์ก็ได้มอบเกียรติบัตรด้วยนะคะเรียกว่าตั้งอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าในส่วนของประชาชนที่มาร่วมรำบวงสรวงในวันนี้มีมากทีเดียวนะคะดังนั้นแล้วจุดในการรับรับเกียรติบัตรอาจจะมีอยู่หลายจุดนะคะท่านก็สามารถเข้าแถวในการรับได้นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม รับกิตติบัตรเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมครับทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรามีในส่วนของอาหารเป็นการต้อนรับท่านด้วยแล้วก็รวมถึงข้าวต้มนะครับจากร้านฟ้าสางที่มามอบให้กับท่านที่มาร่วมสืบศรัทธาในวันนี้ที่บริเวณเวทีพันธสลานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณในพลังแห่งความศรัทธาขอบพระคุณในความเป็นลูกหลานเราชาวสุรินทร์วันนี้เราได้ทำเพื่อ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับพ่อเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ของเราเห็นภาพแห่งความสุขนี้ผมปลื้มใจแทนเหลือเกินครับพี่อ้อยดวงสุดากาหลงครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะเรามีความรู้สึกว่าประชาชนคนสุรินทร์หรือแม้กระทั่งท่านใดที่มา เยือนเมืองสุรินทร์มาทำหน้าที่รับตำแหน่งมาปฏิบัติภารกิจหน้าที่ใดๆก็ตามแต่นะคะเมื่อถึงวาระนะคะของการ จัดงานฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็จะถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้มาร่วมรำบวงสรวงนะคะถือว่าเป็น